ค่ะ ก็ทุกคนจะรู้ใช่ไหมคะว่ามีความสามารถพิเศษเป็นภาคการ์ตูน มา นะคะ こんばんは。私はモバイです。よろしくお願いします。โอเคค่ะ เราก็จะมาโชว์กันทั้งหมด สาม เพลงนั่นเองนะคะ เพลงแรกก็จะเพลง เอ้ย <laughs> เพลงแรกก็ร้อง เพลงแรกจะร้องเพลง สามร้อยสิบห้า วันกับเครื่องบินกระดาษค่ะ แล้วก็เพลงที่สองเต้นโอโกเอะไดมอนด์ก็ชอบให้รู้ว่าชอบนั่นเองค่ะ แล้วก็อันที่สาม ความสามารถพิเศษของหนูเองค่ะ ยังไม่บอกไม่บอก อันแรกเลยเนาะ
สดสวยเห็นแสงเรืองรองจากท้องนภาเมื่อมองฟ้ายามอรุณที่ดูว่างเปล่า ถ้าจะขออยากจะขอให้วันนี้ของเราได้มีแต่รอยยิ้มที่งดงาม บางครั้งท้องฟ้าก็มีหยาดฝนโปรยปรายและตอนนี้คงจะมีแค่เพียงน้ำตา สิ่งที่หวังในวันนี้ไม่เป็นดังหวังตั้งใจพรุ่งนี้ต้องลองเริ่มใหม่สักครา ความใฝ่ฝันที่มีในใจ ตลอดคือมีตัวฉันที่ทำตามฝันนั้นเรื่อยมาได้ทำตามสิ่งที่รักได้ทำตามปรารถนาเอื้อมมือคว้าเป็นดังที่ใจต้องการอธิษฐานบัญชาที่แสนยาวไกลคือชีวิตที่ลอยไปเป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษตราบแรงลมจะพาพัดปล่อยใจลอยลงในอากาศแค่เพียงเราก้าวเดินออกไป บินไปไกลแค่ไหนเพียงใดก็ไม่สำคัญ กว่าการที่ได้โบยบินไปถึงยังไงและที่ไหนมาปล่อยใจไปปล่อยใจฝันปล่อยใจลอยลงในหน้าผาหมุนไป ในเวลาทุกช่วงที่มี สามเปียคือดอกคือคือขอนี้ที เราเราจะบินไป เราเราจะลอยไป เราเราจะบินไป เราเราจะลอยไป เราเราจะบินไป เราเราจะลอยไป
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ค่ะเราก็จะมาความสามารถพิเศษกันเลยนะคะ เป็นการเล่นละครเวทีกับพากย์เสียงการ์ตูนค่ะ ไม่เป็นไรนะแอเรียล
ถ้าท่านพ่อเข้าใจฉันก็คงจะดี ฉันไม่ได้มองมนุษย์อย่างเดียวกับท่านพ่อ ท่านไม่เข้าใจโลกสิ่งสวยงามเช่นนี้ จะเลวร้ายได้ เมื่อเธอลองมองของพวกนี้ สิ่งที่ดีๆมีทุกอย่างเลยจริงๆ อาจดูเหมือนฉันมีทุกสิ่ง มีจนพร้อม ครบเกินใคร ทำอลังการใหญ่เกินคิดฝัน สิ่งอัศจรรย์มีไว้มากมายเพียงใด อาจมองแล้วคิดในหัวใจ ใช่ มีแต่ของดีๆ ไม่ว่าของสวยของเล่นมีเป็นกองใหญ่ แปลกแค่ไหนดีเพียงใดเราก็มี จะสะสมไปบ้างไหม
มีตั้งยี่สิบ
แต่ใครสน เรื่องแค่นี้ ไม่เพียงพอ อยากจะอยู่ กับผู้คนบนดิน อยากจะยนยินคนเต้นรำอย่างไรเนาะเดินเคลียร์คลอบนสอง เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ เท้า สะบัดครีบคงไม่ไกลเกินว่า ควรจะมีขาไว้โดดอย่างคนเขาเดินตัวเบาบนพื้น คำว่าอะไรนะ ถนน ที่คนเดินเหินวิ่งเพลินกันไป สุขใจในแสงตะวันจากเบื้องบนเที่ยวเพลินเดินเล่น ขอเป็นฉันคน อยู่บนโลกงามต้องทำยังไง อยากจะออกไปอยู่ในน้ำแสนนาย ฝันไม่เคยคลายอยากแอนุนกายแนบสายว่าพา ผู้คนบนดิน จะต้องเข้าใจ และไม่กลัวเฝ้าบังคับและคอยห้าม พวกเราสาวงาม ว่ายแต่น้ำเย็น อยากเปลี่ยนเป็นเดินได้เรียนดุจดังมนุษย์คงจะเพลิน เผชิญคำถามที่เก็บอยู่ในใจ อะไรคือไฟและใหญ่มันจึงเรียกอะไร ร้อนเมื่อไรกันนะ จิตใจอาวรณ์สุดใจถ่ายทอนดวงใจอยากได้ไป พ้นท้องทะเล ทุ่มเทฝันใฝ่ อยู่ในโลก งาม ขอบคุณค่ะ
Um, I, I know that mobile like like Japanese contents. Um, how would you feel if one day you had the chance to perform at A K B Theater?
ก็คือเขาคิดว่าโมบายก็น่าจะชอบอะไรหลายๆอย่างที่เป็นญี่ปุ่นใช่ไหมฮะแต่เขาอยากจะรู้ว่าโมบายจะคิดยังไงถ้าเกิดวันหนึ่งโมบายได้แสดงใน
ใช่ค่ะ
theater ของ เอ เค บี สี่สิบแปด อะครับ
โอ้ ก็หนูดีใจนะคะนะคะที่ความชอบของหนู ถ้าก็ดีใจมากๆ ถ้าความชอบของหนูได้ไปแสดงอยู่บน theater ก็คงจะต้องดีใจมากๆ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ตลอดเลยค่ะ
Uh, I- I- Izuta said that she wants to make B N K a better group than A K B. Uh, what kind of group does Mobile want B N K forty-eight to be?
ก่อนหน้านี้ อิสตะซังเคยพูดว่าเอ่อคือเธออยากจะทำให้ บี เอ็น เค ครับเป็นวงที่ดีกว่า เอ เค บี ครับสำหรับโมบายครับเอ่อคิดเอ่อจะทำยังไงครับให้ บี เอ็น เค มันดีกว่า เอ เค บี อะครับประมาณนั้นเลยฮะก็
อืม ก็ member ทุกๆคนจะต้องเป็นตัวของตัวเองก่อนค่ะ แล้วก็แสดงความสามารถที่มีอยู่ออกมาให้ทุกๆคนเห็น แล้วก็ performance ทุกๆอย่างให้ดีกว่ารุ่นพี่วง เอ เค บี สี่สิบแปด ต้องทำได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ายังไม่ได้ เว้ยโอ้โหเมื่อกี้ฟังโมบาย เว้ยโอ้โหเมื่อกี้ฟังโมบายแล้วเคยไปทีแล้ว
เจ้าหญิงมาก
ขนลุกเกลียวเจ้าหญิงมาก
กรีดกราดกันเด็กผู้หญิง
เป็นเป็นนางเงือกเป็นนางเงือกเออแต่ว่ามีอีกยี่สิบบาทคืออะไรคะโมบายโหเดี๋ยวเราโมบายมาแถลงไขดีกว่า ไปทางนี้เลยค่ะ โมบายคะเป็นนางเงือกรู้สึกยังไงเป็นเป็นยังไงบ้างคะเป็นนางเงือก
รู้สึกลมหมดตัวแล้วตอนที่ร้องเพลงออกมา
อ่า ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากตัวแบบอย่างนี้เลยอะ
เออ แต่ว่าทำได้ดีมากเลยใช่ไหมคะเมษา
ทำเต็มที่เต็มที่ไหมคะ
พูดดังๆนะ
เต็มที่มากๆค่ะ
โอ้ ขอสามคำให้งานนี้ค่ะ
เต็มที่แล้ว
คิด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 
นั่งเครื่องบินค่ะ
เคสค่ะมีคนอยากได้เครื่องบินค่ะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ผิดลำผิดลำผิดลำ
นั่งเครื่องบินไปญี่ปุ่นนะ
อ๋ออยากไปญี่ปุ่นอยากไปญี่ปุ่นเอางี้ดีกว่าอ้อนขอกำลังใจแฟนๆหน่อยสิคะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาชมในวันนี้แล้วก็ทางบ้านด้วยนะคะ
อ่า
ขอบคุณมากมากเลยค่ะหนูตื่นเต้น
ค่ะ เออ
ก็ ขอบคุณมาก
จะได้เดินบนดินแล้วนะคะ
เย้
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนดีกว่าโอ้เก่งมากเลยค่ะ
มีเท้าแล้ว
โอ้เอาละค่ะ